องค์ละยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบห้าองค์ร้อย <laughs> นี่ครับผงยี่สิบ พระเหรียญมีหลากหลายราคา สวัสดีครับทุกท่านผมพลภูกามยาวเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดนัดผู้ใหญ่อ้วนนะครับตรงลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าที่นี่มีแผงพระหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปติดตามชมเลยครับ เล่นไหน
แม่หายไป
โน่นนายแม่ดูเสื้อผ้าอยู่โน่น เลือกเสื้อผ้าอยู่ นู่นเลยเขาเลือกเสื้อผ้ากันอยู่ตรงนู้นนี่นะครับตลาดผู้ใหญ่อ้วน โอ้มีแผงพระเครื่องเยอะมากดูดิ อืมเอาพระเครื่อง เพียบเลย อืมดูเป็นเปล่า <laughs> ไม่เป็น นี่แม่ดูผ้าอยู่ นี่เสื้อผ้าพระเครื่องมีหมดเลยตลาดนี้ เดินดูปะ เดินเล่นปะ เนี่ยเสื้อผ้ามือสอง เพียบ
นี่อะไรอ่ะ
ไหน
เก็บสักลูกดีไหม
ไหน เม็ดอะไรไม่รู้ นี่ จะหยิบป่ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวป้าดิบ เม็ดเดียวนะระวังมันมันมีมันมียางหรือเปล่า เอาเม็ดดิบๆอ่ะ ปั๊บ
อย่าง
อืม มีกลิ่นปะ
จิ้มฝรั่ง
กลิ่นเหมือนฝรั่ง เหรอ
สีดำนี่ก็คือมาก
อืม สีดำมันสุกแล้วดิอ๋อมันเป็นลูกใบโพ
กินได้ไหมอ่ะ
ลูก ลูกต้นโพไม่ได้หรอก
ฮ่า
ไปเดินเล่นกัน ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาท นี่โอ้โห องค์ละยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบห้าองค์ร้อย <laughs> นี่ครับผงยี่สิบ พระเหรียญมีหลากหลายราคา
เอาอยู่นี่จะได้ตัว มือนี่ <laughs> มันลังกายญี่ปุ่นน้องบ่ได้ไปเด้เจ้าก็สิบ่เห็น
ครับเสื้อผ้ามือสองมีเยอะมาก ของเก่าของมือสองนะครับตลาดผู้ใหญ่อ้วนมาเดินกันได้ ของขายเยอะนะครับของมือสอง หลากหลาย ของใช้ของเล่นเด็กๆสมุดหนังสือมีหมดรองเท้า อืม คนก็เดินเยอะอยู่ นะครับ แถวท้ายตลาดนะครับท้ายตลาดผู้ใหญ่อ้วน ตรงนั้นก็จะมีเป็น บ้านลมนะครับให้เด็กๆเล่นกัน ลูกสาวก็ไปเล่นที่นั่นเหมือนกันนะครับ แผงพระคงพระเครื่องมีหมดนะครับ เนี่ยขายรองเท้ามือสอง ขายของกัน ของเก่าของมือสอง มีหมด
เราจะมา ปีนไปขึ้นสไลเดอร์ให้
โอเค
ความรวดเร็วนะจ๊ะ
จ้า อ่าวิ่งขึ้นไป ไหน ขึ้นไปโน่นแล้วนี่เล่นบ้านลมนะครับเด็กๆ จ้า โอ้ลงมาแล้ว นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับมาเดินได้นะครับตลาดนัดผู้ใหญ่อ้วนนะครับตรงลาดพร้าวเจ็ดเอ็ดนะครับ ของกินของขายเยอะมากนะครับ ท้ายตลาดก็จะมีแผงพระเครื่องด้วยนะครับ วันนี้ยังไงขอตัวลาทุกท่านแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ